โย โอ้ โอ้ พละมัดเรียกครับพี่น้องครับไปกำลังใจบ่าวต้อมที่ว่าสมศิริครับเอกสายจวดครับเอาปลาขึ้นขายครับพี่น้องไปเห็นไปทางไหนกันเห็นมิชูมิชินะครับ นะ บ่าวต้อมกับสาวใหญ่นะครับไปกะ ช่วยกันอุดหนุนนะครับ75 บาท75 บาทครับโอ้ อะไรโหโถ
ยังวะ
นะครับ75 บาทนะครับ โอ้ยพี่น้องสิไปวานเข่าวานก้าดำให้ดำหน้าครับซื้อปลานะครับนะฮะก็ต้องไปหาให้มันยากครับพี่น้องครับ นะฝนตกฝนลิ้นนะครับปลานี่ไปยากหรือพ่อแม่พี่น้องบ่มีเวียกบ่มีงานลูกหลานมายามครับพี่น้องงานบุญงานบวช งานที่ยังกันสั่งเพิ่นเลยครับพี่น้องครับสั่งเพิ่นเลยครับนะ สั่งเพิ่นเลย นะ เอาไปส่งฮอดบ้านฮอดเฮือนเลย ในระยะไอ้60 โลนะครับส่งถึงบ้าน นะเอา100 โลขึ้นไปนะครับพี่น้อง
บ่ถึง บ่ถึง ไหว
อ้าว อ้าว นะครับไป
เดี๋ยวนี้เนาะเป็นยังวะ
ว่ามีไห่ไส้มั้ง
ย่านนี้แหละ เอาตัวเดียวแล้ว
โอ้ย ปลาลายพ่น
รู้ว่า จนว่าเน่าจนว่าฟูงลงแล้วว่านี่ก็ โต
มันเป็นบัตตาเด็ดอ่ะ
มีทาง บอกแล้ว พอแล้ว
โอ้ยมันเปื่อยแล้ว
ถ้าเราแล้วก็เอาเลยเนาะอะไรมาจะเศร้า ก็ตามเลย สามตา สามเลยห้า
ครับพี่น้องครับพี่น้องครับมาเบิกปลาครับพี่น้องหลายบ่ครับหลายบ่โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหพี่น้อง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 โอ้โห โจ้ โอ้ โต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  โอ้ ปลามาหลายเถอะไปดิ ว้าเจ้า โอ้ โตโตโต โอ้ยฝนฟ้า ว้า โอ้ยครับมาลุ้นดีครับมาลุ้นครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้า โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห ของแท้ของแท้ครับของแท้ครับ จวด โอ้ยฝนฟ้า
โอ้ออกมาเลย เขาไม่ถูกกัน
ตกใจไหม โอ้อยู่ เอาลุยไป ครับ เบิ้งครับถ้าเบิ้ง ถึงมาเท่าต้อมจะเข้าขึ้นต้อมเอาลุยๆมาพี่เลย ค่อยๆ อย่ามาเดิมจ้าโอ้โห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  โอ้โหโอ้โห เจ้า จ้า โอ้ หมดธรรมดาครับพี่น้องโอ้ โอ้โลเครื่องพอดีตอนนี้เนาะ โลสองเนาะ โลสองโลสามพอดีเนาะ
ครับ สูงสุดกับโลหก
ไปครับจ้ว ไปครับไป เบิ้ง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 พี่น้องเบิ้ง
เกี่ยวมันเด็กอะใครที่บ่ค่อยมีนะ
บ้านพี่บ้านนอกมีแบบนี้บ่ครับ เอาง่ายปะเด้ อย่าไปเลยลากไปลากไป อย่าไปอย่าไป ฮ่า ดูสัดๆเลยครับดูสัดๆเลย จ้า โอ้ เดเบอร์ ไปจวด จวดจวดจวด ไปแล้ว แล้ว ครับนะครับการอัปปาสครับพี่น้องครับ <laughs> มื้อนี้ห้ามบ่ได้นอกครับนะ เอาขึ้นมาหลายเอาขึ้นไปขายครับพี่น้องครับอุดหนุนบ่าวต้อมที่ว่าทรงสิได้เด้อครับเด้อ แม่ห้างแม่ไม้ครับ ผัวตายผัวปะกะมาซื้อมาหาครับบ่มีคนหานะครับ รถบ่าวต้อมที่ว่าทรงสิริครับมีชื่อวะ
ครับมีสู้
ทะเบียนเท่าไหร่
ทะเบียนยังว่า <laughs> ลืมแล้ว
รถมิตซูบิชิครับสีดำครับแล่นกายกับโบกมือควักมือเรียกครับเอ้ยบ่าวต้อมที่ว่าทรงสิริ ผัวตายผัวปะผัวทิมครับเฮ้อลดราคาเป็นกันเอง <laughs> มาแล้วครับมาแล้ว ลาดินแม่น้ำโขงของบ่าวต้อมที่ว่าทรงสิริขายเท่าไหร่75 บาทบ่
75ครับ
75 บาท75 บาท พิเศษสำหรับสาวแม่ห้างแม่ไม้ อายุ60 ปีขึ้นไปขาย80 บาท60 ปีลงมาต่อ40นะครับ ขาย75ครับทำแม่ห้างแม่ไม้นะครับอายุต่ำกว่า30ลงมาครับขาย60 บาทรวดรวด ขึ้นไปอีกครับขึ้นไปอีกครับ ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก ยังบ่ พอเนาะ เบิ้งครับเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ว้า โอ้ครับ อยู่พี่อยู่พี่ครับพี่น้องอยู่พี่อยู่พี่เป็นหน้าเห็นตาตีเอ้ยคนเล่านะครับคนภาค โย่มาอีกแล้วครับไปแล้วครับโอ้ ไปแล้วครับจวด สามตักเขาครับ มาบ่าวต้อมแซ่บเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
ยังอีกครับไป
ผู้ชายก็ซื้อกินได้ครับนะ ปิ้งสุกแล้วก็ ยกใส่ถาดเอาไปตองกล้วยห่อครับ ถ้าบ่เอาใบตองกล้วยห่อเมียสิเห็นครับ ยกไปกินกับผู้สาวก็แซ่บได้ครับ เยอะครับเอา ว้า ได้แล้วครับได้แล้วครับอย่าลืมอย่าพลาดอย่าละโอกาสอันดีงาม ว้าวและกัดจวดดิครับพระเอกครับพระเอกช่อง พระ <laughs> เอกช่องตู้ลมพาเลาะอีกคนหนึ่งนะครับสายจวดครับสายจวดครับ อ่ะขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวจวดแล้วครับ อ้าวเดี๋ยวนะรอสัญญาณ ผ่านจูดบังไฟด้วยครับโย่ อ้าวจวด จวดจวดจวดไปแล้วครับไปแล้วแล้วโอ้ เอาไปขายเมื่อไหร่จะรวดต้อง
เมื่อร้อยกว่า
มันละร้อยกว่า สาวไม่ห้างแม่ไม้เด้อมันได้กินแซ่บๆเด้อไปทางไหนมันนี่คนสวรรค์บ่
จังหวะนี่แหละผมก็ได้
<laughs> ยังไม่รู้จักทางไป <laughs> เห็นรถมิซูสีดำไปห้องรถบกมือควักควักมือเรียกนะครับ ป่าเน่ป่าเน่คอยเป็นแม่ห้างคอยเป็นแม่ใหม่ก็บอกเพื่อนครับ <laughs> จะได้ลดราคาให้พิเศษครับ <laughs> คันหนึ่งนุ่งสินฮัดเอิกมาแห้งลดราคาพิเศษเอาอีกที
ตา
<laughs>